สุ่มครบ 30 roll ที่เกมแจกฟรีแล้วแต่ไม่ได้ตัวละครที่ต้องการทำยังไงดี ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาบอกนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้ละกันนะครับผมทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะมาบอกเรื่องอะไรนะฮะซึ่งมาเราเข้าประเด็นกันเลยละกันนะครับผมสำหรับคนงงๆนะครับว่าทำไมถึงสุ่มได้เกิน 30 ครั้งนะครับทั้งที่ทางเกมนะครับให้สุ่มแค่ 30 ครั้งเท่านั้นนะฮะนี่เลยนะครับเขาจะมีบอกนะครับผมว่าเราสามารถสุ่มตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราผ่านบทที่1 challenge ที่ 13 แล้วนั่นเองนะครับผมถึงเราจะสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับผม 30 roll ซึ่งเราจะทำยังไงถึงจะสุ่มได้เกิน 30 roll เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูในคลิปนี้ละกันนะครับแล้วเราก็จะมาบอกด้วยว่าเอาตัวละคร 5 ดาวตัวไหนดีละกันนะครับส่วนตัวสำหรับผมเลยละกันนะฮะตัว 5 ดาวยังไม่ค่อยสำคัญในช่วงแรกเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราไม่สามารถปั้นมันให้โหดได้เว้ยทุกคนเพราะเกมนี้นะครับผมในการที่จะเล่นตัวละครตัวหนึ่งได้เนี่ยผม skill ต้องเต็มนะครับดาวต้องแน่นอะไรพวกนี้นะครับซึ่งการอัพ skill นะครับผมมันต้องใช้ตัวละครตัวมันเองเยอะมากๆนะครับและผมรู้สึกว่าตัวละคร 5 ดาวในช่วงแรกนะครับผมจะเล่นตัวอวยซะมากกว่า หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากดองตัวละครตัวนั้นนะครับผมไว้เล่นในอนาคตก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครจะมาหวังเอา 5 ดาวนะครับมาแบกทีมในต้นเกมถ้าคุณไม่ได้เติมนะครับผมว่าน่าจะยากพอสมควรนะครับผมแนะนำว่าเอาไปเล่น 3 ดาวแล้วก็อัพ skill ให้มันเต็มๆนะครับน่าจะโหดกว่า 5 ดาวด้วยซ้ำนั่นเองนะจ๊ะซึ่งสำหรับ 5 ดาวนะครับที่ผมแนะนำเลยละกันนะครับผมเริ่มที่สายเติมก่อนละกันนะครับสายเติมผมรู้สึกว่ามันเล่นได้ทุกตัวแหละเอาจริงๆถ้า skill มันเต็มนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามี combo หนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆเลยก็คือแวมไพร์เขียวแวมไพร์ไฟแล้วก็โพลาเขียวนะครับ3ตัวละครตัวนี้นี่คือแบบว่าไปได้ยาวแน่นอนนะครับคือแบบ damage นี่คือแรงมากๆแล้วก็มันมากๆเลยนะครับผมสำหรับ3ตัวละครตัวนี้นะฮะ และรวมถึงนะครับแวมไพร์เขียวเนี่ย damage ใน PVE นี่โคตรดีนะครับผมบอกเลยว่าปั้นสุดๆมานะครับโคตรโหดแน่นอนนะครับผมแต่สำหรับคนที่เป็นสายฟรีครับผมเล่นง่ายๆสบายๆนะครับผมก็น่าจะเป็นพวกตัวละครจินไฟจินน้ำแหละครับผมซึ่งทำไมถึงบอกว่าแนะนำ2ตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับผมนะครับมันในอนาคตเนี่ยมันไปได้ยาวแน่นอนนะครับอย่างเช่นจินไฟนะครับจะเก่งใน arena มากๆเลยนะครับผมถ้าของเต็มๆนะครับ damage แรงโคตรๆนะครับผมไปดูคนต่างประเทศเขารีวิวมานะครับผมใส่ rune แน่นๆนะครับ damage ทีเดียวหายทั้งทีมนะครับโคตรแรงนะครับ และตัวที่2นะผมจินน้ำนะครับตัวละครตัวนี้นี่คือเป็นตัวละครที่ support เพื่อนนะครับแล้วผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครตัวเดียวเลยหรือเปล่าใน 5 ดาวเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็น่าจะอยู่รอดที่สุดในเกมแล้วนะครับผมเพราะว่ามี skill ที่ช่วยเพื่อนเยอะแยะมากมายนะครับผมรู้สึกว่าไปวัดไปวาได้ที่สุดแล้วนะครับผมซึ่งตัวละครประมาณนี้แหละที่ผมแนะนำนะครับผมเพราะว่าเอาตรงๆเลยนะครับผมตัวละคร 5 ดาวเนี่ยมันเก่งทุกตัวแหละถ้ามันอัพตันนะครับผมโอเคนะแต่ถ้าอยากจะอยู่รอดจริงๆนะครับผมก็นั่นแหละครับผมจินไฟจินน้ำนะครับน่าจะมันที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับตัวละครตัวอื่นก็เล่นได้แหละครับผมอย่างเช่นพวกล่มนะครับผมตัวละครสายล่มต่างๆนะครับผมมันก็เก่งนะครับผมไม่ใช่ไม่เก่งนะฮะเช่นลิงเนี่ยมันก็เก่งนะครับผมไอตัวสายลิงต่างๆคิเมล่าน้ำเนี่ยก็โหดมากๆเลยนะครับออราเคิลไฟนี่ก็ดีนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปครับ ผมเลยจะอวยตัวละครที่มันใช้ได้จริงๆก่อนละกันนะครับผมอย่างเช่นพวกจินน้ำนะครับที่มันน่าจะอยู่รอดที่สุดแล้วในเกมนี้ละกันนะฮะเพราะว่าคนสายฟรีเนี่ยตัวละครมันอัพยากมากๆเลยละกันนะครับผมแต่ถ้าจะเล่นเลือกจินไฟเนี่ยก็จะต้องรอ skill นิดนึงละกันนะครับผมเพราะว่ามันกว่าจะเต็มมันจะกว่าจะได้นะครับน่าจะนานพอสมควรนะฮะ ซึ่งตัวละคร3ดาว3ตัวละครที่ผมแนะนำเลยนะครับผมในช่วงต้นเกมนะครับผมก็ไปได้ยาวๆแน่นอนผมแฟรี่ไฟเนี่ยผมแฟรี่ไฟนี่คือ damage ต้นเกมได้โคตรดีนะครับผมแล้วก็พิกซี่ลมนะครับพิกซี่ลมอีกตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผมในด้านที่ support เพื่อนๆนะครับผมเอาไว้เพื่อนๆ skill ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับและรวมถึงการูด้าน้ำนะครับที่จะมี skill ที่ดีมากๆเลยนะครับให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมและไอ้3ตัวละครที่ผมพูดมาเนี่ยหาง่ายมากๆเพราะมันเป็นแค่3ดาวไง skill ก็เลยจะอัพง่ายมากๆและรวมถึงนะครับถ้าจำไม่ผิดแฟรี่ไฟกับการูด้าน้ำน่าจะแจกฟรีหรือเปล่านะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับกับไอพิกซี่ลมเนี่ย3ตัวละครเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแจกฟรีหรือเปล่าถ้าผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมมาซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม30 roll ให้ทุกคนดูกันก่อนละกันนะครับผมมาแล้วก็จะสุ่มแบบไปไวๆเลยละกันนะครับผมเพราะผมจะสุ่มเกิน30 roll ให้ทุกคนดูละกันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราสุ่มกันไปเลยละกันนะผมให้ครบๆไปก่อนนะฮะไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมในการสุ่มเกิน30 roll นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งคลิปไปละกันนะครับผมไปแบบไวๆเลยละกันผมจุดๆกันไปเลย ซึ่งพอเรานะครับผมสุ่มครบ30 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ทางเกมได้แจกให้เรามานะฮะมันจะมีคำว่า reset นะครับผมอยู่ฝั่งขวาสุดนะครับผมนี่เลยนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นการ reset 30 ครั้งให้เราสุ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยใน30 ครั้งเนี่ยไม่ได้ตัวละครที่ต้องการจริงๆนะครับเราสามารถทำแบบผมได้นะครับในการ reset แบบนี้เลยซึ่งพอเรา reset ปั๊บนะครับเขาจะมี quest ให้เราทำเว้ยซึ่ง quest นี้นะผมจะเป็นการที่เราทำเสร็จปั๊บนะครับเราจะได้สุ่มต่ออีก30 ครั้งเข้าใจไหมทุกคนเนี่ยตอนนี้เขาปิดอยู่นะครับเราไม่สามารถสุ่มได้แล้วเราต้องทำ quest ที่เขากำหนดให้มาก่อนนะครับซึ่งการ reset roll ของเกมนี้นะครับผมในการสุ่มอีก30 ครั้งนะครับง่ายๆเลยครับผมมาตีตัวละครกีกี้ครับผม50 ตัวนะครับเพื่อนๆก็สามารถเนี่ยผมกลับไปในการสุ่มอีกฟรีอีก30 ครั้งได้แล้วนั่นเองแค่นั้นเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็มาสุ่มอันนี้เล่นรอก่อนละกันนะผมก่อนที่จะทำมันนั้นครบนะครับก็นี่เลยครับผมโอ้โหใบสุ่มนะครับเราก็มีอยู่พอสมควรนะครับนี่เลย ตรงนี้ผมมีสุ่มแจกฟรีอยู่ครับผม 4-5 ดาวเรากดไปเลยผมว่าจะได้5ดาวหรือเปล่าช็อตนี้ผมถ้าได้5ดาวมันนี่โคตรดวงดีเลยนะครับผม scroll legend แบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆด้วยนะฮะออกหรือเปล่าช็อตนี้ยังไง ผ่าเปี้ยงหรือเปล่าปืบโอเคครับผมได้กีกรีมาอีกหนึ่งผีน้อยน่ารักนะฮะ <laughs> ไปครับผมธาตุน้ำครับผม scroll มันแจกฟรีให้ผม 4-5 ดาวแจก3ธาตุเลยนะครับธาตุน้ำธาตุเขียวธาตุไฟนั่นเองนะครับ โอเค skip ไปแล้วผมโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนมา ใบสุดท้ายแล้วทุกคนไปดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่า skip ไปเลยครับผมโอเคครับผมได้4ดาวล้วนๆนะครับหวังอะไรเกมนี้ <laughs> หวังอะไรกับเกมนี้ โอเคเดี๋ยวรอตีครบนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูครับว่าเราจะได้สุ่มฟรีอีก 30 ครั้งจริงหรือเปล่าครับผมไป พอเรานะผมทำ quest เสร็จแล้วในการตีครบ 50 ครั้งนะครับผมแล้วก็มากลับมาหาคนนี้นะผมหนุ่มน้อยของเรา แล้วก็สามารถสุ่มฟรีได้อีก 30 ครั้งแล้วนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะโอ้โหก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆนะครับผมว่าในการสุ่มนะครับผมสามารถรีได้เรื่อยๆนะครับผมไม่จำเป็นต้อง 30 ครั้งแล้วเปลี่ยน ID 30 ครั้งแล้วเปลี่ยน ID นะครับไม่จำเป็นนะฮะเพียงแค่คุณทำ quest แค่นั้นก็จบนะครับสำหรับตัวละคร5ดาวที่ผมพูดไปในข้างต้นนะครับอันนี้สำหรับคนที่เล่นในช่วงแรกละกันนะครับไม่รวม late game นะครับ late game นี่คือบอกเลยว่าตัวละครเก่งหลายตัวมากๆเดี๋ยวผมจะแปะ tier list ไว้ให้นะผมสำหรับ tier list ของต่างประเทศนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันได้นะครับผมว่าตัวละครอะไรเก่งบ้างเพื่อนๆโอยตัวไหนก็ไปจัดกันได้ละกันนะครับผมและเจอกันคลิปประมาณนี้เลยละกันนะผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.